ขอบคุณก่อนมานี่มิวมิวไปจัดได้หน่อยเป็นวงกลมเด้อ
เดี๋ยวเป็นวันเด็กไปเลย
จัดวงกลมอยู่หุ่นอยู่หุ่นเป็นเครื่องวงกลมก็ได้คุณให้ได้ลองเพลงขอบคุณเขา อนุบาล จังเอาก๋วยเตี๋ยวเออบางทีนะลูกบางทีนะแถวนี้นะเป็นครึ่งวงกลมเด้อคือป้าต่อยมันจับมือกันป้าต่อยมันจับมือปูนปูนป้าต่อยมันใหญ่มันต่อกันเลย มันเครื่องวงกลมป้าต่อยมันจับกัน
ปิมปิมไม่ต้องเก็บคุณครูจะให้นักเรียนเก็บ
เออคุณไม่ต้องเก่งเลยคุณจะสอนมันคุณสอนเธอนั่นแหละเธอรู้ดีตัวคุณเป็นคนแบบไหน
เอาระวังจะเกียร์ด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นรถเข้าไปเก็บ
ครึ่งวงกลมอ่ะถอยมาอีกหันหน้าไปทาง
เออพวกนี้มานี่มา เออมาต่อนี่เลย อันนี้มาต่อนี่เออต่อไปสะพายไว้สะพายไว้อ่ะขยับถอยหลังอีกถอยหลังอีกอ่ะถอยหลังอีกอ่ะพอแคบๆตัวมาลุงลุงขยับมา